สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในดวงทั่วไปนะคะ งานเงินความรักนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ที่มีครบ ยี่สิบแปด วันเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเช็คดวงก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไป เป็นการดูดวงของคนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ ว่าใครจะอะไรยังไงกับใครนะ แล้วก็ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ อันนี้แบ่งแบบไทยนะคะ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีสิงห์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ ดูได้หมดเลยนะคะ ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ อ่ะ ขอดูพลังงานหนึ่งใบก่อนนะคะ เป็น เจ็ดดาบ <laughs> เจ็ดดาบกำลังแอบทำอะไร แอบรักใคร แอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะ อ่ะ เจ็ดดาบนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะว่าแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีเอ่อ The World เกิดขึ้นนะคะ ว้าว ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พลังงานของ The World นะคะ The World ต่อไปเป็น หก ถ้วยนะคะ The World และ หก ถ้วย มีเอ่อ เด็กถือเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ ได้ในตำแหน่งงานใหม่ด้วย บางคนเริ่มงานใหม่อะไรหรือเปล่า หรือเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ สามไม้เท้าค่ะ เป็นแปดถ้วยนะคะ Devil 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 มาด้วยนะคะ มากับเขาด้วย High Priestess เข้ามาคู่กันเลยอ่ะ อืม โอ้โห ต่อไปนะคะเป็น เมื่อกี้มีเด็กถือเหรียญไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นเด็กถืออะไร เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ มีเก้าไม้เท้าค่ะ The Chariot ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ สองดาบค่ะ โอเคนะคะ พี่สิงห์ของอาจารย์ในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ มาดูเรื่องตัวเองก่อนนะคะ ตัวตนของพี่สิงห์ตอนนี้เป็น The World นะคะ The World ก็คือเหมือนกับว่า เหมือนกับเราเริ่มมีความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการติดต่อธุรกิจอะไรกับเอ่อองค์กรต่างๆนะคะ งานที่เราทำเนี่ยเหมือนกับว่ามันได้ขยับขยายนะคะ มันมีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้น มีลูกค้านะคะ ลูกค้ารู้จักมากขึ้น หรือว่ามันมีออเดอร์มาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตามมาด้วยหกถ้วยนะ เหมือนกับว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ ลูกค้าประจำคุณก็ยังอยู่นะคะ แถมมาด้วย เอ่อ เป็นสี่เหรียญนะคะ ได้ทั้งลูกค้าประจำนะคะ แล้วลูกค้าที่แนะนำบอกต่อลูกค้าใหม่ๆกันมาด้วยนะคะ ตรงนี้ อืม การ การเงินกับการงานเนี่ยมาคู่กันนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเด็กถือเหรียญเข้ามาด้วยนะ เพราะนั้นตรงเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เด็กถือไม้เท้าในตำแหน่งของงานใหม่ของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนนี้ หลังจากที่มันมีอุปสรรคมานานนะคะ หลังจากที่มันแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอหาโอกาสไม่เจอ แต่ว่าในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใครที่จะเริ่มงานใหม่มันมีจังหวะที่คุณจะได้เริ่มลงมือทำ เริ่มเปิดธุรกิจใหม่ๆ เริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องงานใหม่ของคุณนะคะ แต่งานประจำนะ ถ้าใครทำสองอย่างนะคะ งานประจำยังค่อนข้างเหนื่อย ยังค่อนข้างมีปัญหาอะไรที่ยังต้องแก้ไขอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณจะเป็น Chariot นะคะ จะต้องลุย จะต้องสู้นะคะ แล้วมันถึงจะสำเร็จไปได้นะคะ อืม แต่รู้สึกว่าถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทำแล้วมันจะเห็นเงินเข้ามาแล้วนะคะ ใครเป็นยูทูบเบอร์ทำแล้วเริ่มได้เงินเดือนนี้หรือเปล่านะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแรกที่คุณได้ในช่วงประมาณ เอ่อ หลังจากกลางเดือนไปนะคะ ก่อนสิ้นเดือนคุณจะได้เงินนะคะ อืม มาดูในเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆจะมีไหมถ้าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อการงานนะคะเหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์บางท่านเนี่ยกำลังที่จะพยายามโฟกัสนะคะกับงานธุรกิจงานส่วนตัวของคุณนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่มันจะเป็นไปได้ดีนะคะสามไม้เท้าสิ่งที่คุณอยากทำก็คือเหมือนกับว่า คุณอยากให้งานธุรกิจตรงนี้มันมั่นคงแล้วอยากที่จะลาออกอะนะคะอยากจะลาออกมาอยากมาทำธุรกิจอะไรที่มันแบบได้ทำกับครอบครัวเนี่ยนะคะมันมี Devil เข้ามาแต่ว่าต้องระวังนะพอมันมี Devil อะ เหมือนกับว่าการประเมินสถานการณ์หรืออะไรบางทีเราอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไปนะคะเพราะนั้นต้องประเมินสถานการณ์ให้แบบ ให้มันเหมาะสมกับข้อเท็จจริงกับสถานการณ์จริงนะคะถ้าเกิดเรารีบออกมาแล้วมันคือดีในช่วงแค่ไม่กี่เดือนตรงนี้นะคะในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะลำบากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้การตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพราะว่ามีปัญหามีความเหนื่อยยากอะไรตรงนี้นะคะ อาจจะต้องในเดือนนี้อาจารย์ยังไม่อยากแนะนำนะคะนะถึงแม้ว่ามีเกณฑ์จะลาออกก็ตามเพราะว่า อืมมันมี Devil เข้ามานะคะเพราะนั้นตรงเนี้ย ขอเวลาอีกนิดนึงนะคะอดทนรอไปก่อนนะเดี๋ยวครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนามาดูกันนะคะว่าถ้าจะออกแล้วมันจะมีเกณฑ์ที่ที่ดีกว่านี้เสี่ยงน้อยกว่านี้ไหมนะคะแต่ว่าตอนนี้งานใหม่ของคุณดีจริงนะมันเริ่มเห็นเม็ดเงินเริ่มเห็นอะไรนะคะแต่ว่าใจเย็นๆคือเราไม่รู้ว่ามันจะดีช่วงสั้นหรือจะดีแบบนานไปเลยอะไรแบบนี้นะคะอ่ะขอดูก่อนขอลุ้นก่อนนะคะ เดี๋ยว เอ่อมาดูในเรื่องของครอบครัวบ้างนะคะครอบครัวของคุณได้เจ็ดเหรียญนะครอบครัวช่วยสนับสนุนหรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนมาช่วยเหลือคนในเรื่องของการลงทุนอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะหรือเข้ามาช่วยบริหารจัดการช่วย อืมช่วยขายช่วยแพ็คของช่วยอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะเข้ามามีส่วนร่วมกันนะในเรื่องของครอบครัวจะรู้สึกว่ามันมันโอเคนะคนที่มีครอบครัวคนที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังอยู่กับครอบครัวกำเนิดหรือครอบครัวกำเนิดให้ความช่วยเหลือหรืออะไรตรงนี้นะคะ ส่วนในไพ่คู่คู่ครองของคุณนะคะมันขึ้น Devil แถม Devil ขึ้นมากับ High Priestess นะคะ อืมมัน ตรงนี้นะคะไม่ใช่ทุกคู่นะต้องบอกก่อนนะคะดูตรงนี้ดูแค่เป็น guideline นะไม่ใช่ทุกคู่เดี๋ยวดูไปแล้วไปทะเลาะกันแค่บางคู่นะคะแค่บางคู่เนี่ยคู่ของคุณอาจจะมีลักษณะเหมือน มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจนะคะก็เลยกลายเป็นเหมือนกับมีปัญหามือที่สามเข้ามาตรงนี้ นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้ต่อนะคะสำหรับ ความรักของคนมีคู่เพราะมันมีลักษณะของเจ็ดดาบอ่ะมันมีพลังตรงนี้เข้ามาแล้วมันก็ขึ้นมาชัดเจนมากๆนะคะในตำแหน่งของปัตตนิคู่ครองแล้วก็มี ปัญหาในเรื่องของ High Priestess นะคะมือที่สามเข้ามา แล้วก็การแอบคบเจ็ดดาบนะคะเพราะนั้นอาจารย์ขออนุญาตดูความรักของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตกลงยังไงกันแน่แต่ไม่ใช่ทุกคู่นะเดี๋ยวไปทะเลาะกันไม่เอานะดูแค่เป็นไกด์ไลน์นะคะหรือว่าอาจจะไม่ใช่ดวงเราว่าตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่คู่ของเราก็ได้นะ อ่ะ มีเด็กถือดาบนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ มีเอ่อราชาถ้วยค่ะ หนึ่งดาบนะคะ เป็นสี่ถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าความรักของ คนที่มีคู่นะ ถ้าคู่ไหนที่มันมีปัญหาหึงหวงกันในเรื่องของความเป็นมือที่สามที่เขาเข้ามาป้วนเปี้ยนวุ่นวายกับคู่ครองของเราหรือมาวุ่นวายกับตัวเราจนทำให้คู่ครองเข้าใจผิดเนี่ยนะคะ มันมีแนวโน้มที่คนสองคนจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เป็นเด็กถือดาบนะคะกับ ราชาถ้วย นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีทิฐิมีอะไรกันบ้าง เอ๊ะ ทำไมไม่เชื่อใจกันหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่มันมีหนึ่งดาบเข้ามาคือเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันมีการต้องจบกับเรื่องของความไม่พอใจบรรยากาศอะไรที่มันตึงเครียดเข้ามานะคะ เหมือนคุณสองคนรู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์ที่แบบ มันจะมาสร้างบรรยากาศให้มันอึมครึมกันในครอบครัวอีกต่อไปนะ ก็เลยแบบตัดสินใจหาข้อเสนออะไรที่มันแบบเป็นการแบบแก้ปัญหาแบบตัดไปเลยว่าอะถ้าหึงกับคนนี้นะ ต่อไปก็ไม่คบกับคนนี้แล้วนะคะ ถึงแม้จริงๆเขาจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานก็ตามอะไรแบบนี้ ก็จะไม่ยุ่งกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจ อาจจะมีแบบทางแก้อะไรที่มันเป็นการตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อจบกับปัญหาความหึงหวงตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ๆนะคะ หนึ่งไม้เท้ามีข้อตกลงใหม่ๆร่วมกันนะ เกิดความรู้สึกใหม่ๆ เกิดความรู้สึกว่าเออเขาก็ให้ความสำคัญกับเราดีนะคะ หรือว่าเราคิดมากไปเป็นความรู้สึกใหม่ๆที่มันจะเข้ามาทำให้ ความรักของคนมีคู่เนี่ยกลับมามีความรักความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะอาจารย์ขอดูต่อสิคะว่าจะยังไงต่อนะ ตามต่อให้นะคะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์อ่าขอดูซิ Empress นะคะ ห้าถ้วย หนึ่งเหรียญ ไม่อยากให้คนรักของเรานะคะ ไม่อยากให้ Empress ของเราเนี่ยผิดหวังเสียใจต้องหึงหวงต้องไม่สบายใจนะคะ ก็เลยไปงอนง้อขอโทษนะคะ หนึ่งเหรียญซื้อของอะไรปลอบใจให้ด้วย อ่า อาจจะเป็นแหวนเพชรสวยๆอะไรหรือเปล่าตรงนี้ <laughs> นะคะ ควันหลงวาเลนไทน์กันเลยนะ <laughs> โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลับมาปลอบใจกลับมาดูแลกันแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ เอ่อ แต่งงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอมาดูให้กับคนโสดก่อนนะ คนโสด คนโสดจะเป็นยังไงบ้างความรักคนโสด ครึ่งเดือนหลังนะคะ หลังจากวาเลนไทน์แล้วเป็นยังไงบ้าง Temperance อ่า มาดูซิว่า จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรนะคะ เป็นหกเหรียญค่ะ เดือนนี้เหมือน พี่สิงห์สายเปย์นะคะเนี่ย <laughs> เอ่อ เป็น Strength นะคะ ว้าว เป็นหนึ่งถ้วย คนโสดนะ คนโสดที่อาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเริ่มมีคนคุยแล้วนะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปด้วยดีนะคะ Temperance มันเป็นการเปลี่ยนแปลง คือมีการเปิดเผยความรู้สึกนะคะ หกเหรียญให้นะคะ ให้สิ่งดีๆ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการให้ในแง่ของสิ่งของแทนใจหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบบคือเหมือนมีความมั่นใจต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ Strength มีความมั่นใจว่าความรักครั้งนี้ เอ้ย มันเป็นไปได้นะ มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะ เรามีความจริงใจให้กันนะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันเติมความรักต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยนะ เพราะนั้นตรงนี้คนโสดที่ถ้าใครที่มีเริ่มมีคนคุยตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหมคะ ตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์เนี่ยความรักยังดีต่อเนื่อง แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอนะคะ หลังวาเลนไทน์เนี่ยคุณจะได้เจอเขานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่าหนึ่งถ้วยตรงนี้เขาเป็นใครนะคะ อืม มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีคนที่เข้ามาชอบคุณ ให้กำลังใจคุณ ตกหลุมรักคุณอ่ะ ขอดูสิคะ เขาเป็นใครคะ เขาเป็นราชาหรือราชินีถ้วยค่ะ ว้าว เป็นคนที่โรแมนติก มาพร้อมกับหนึ่งถ้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจคุณเป็นสเตรนทำให้คุณเข้มแข็งนะคะ ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคในชีวิตไปได้นะคะ อืม โรแมนติกจังเลยอะ ยังไงต่อคะ สิบไม้เท้า ตอนนี้คุณกำลังแบบต่อสู้กับอุปสรรคอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะ เห็นไหม เขาเข้ามาแล้วเขาก็ให้คำแนะนำกับคุณนะคะ ในเรื่องการงานการเงินนะคะ มีความเป็นราชาหรือราชินีเหรียญอยู่ด้วยนะคะ สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินตรงนี้ด้วยนะคะ อืม เนี่ย เห็นไหมคะ สิบไม้เท้าภาระที่คุณแบกอยู่คุณจะเริ่มมีที่ปรึกษาละ หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานการเงินตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเคเลยนะคะ ความรักคนโสดนะ เจอคนดีสายเปย์ด้วยอะ <laughs> คนมีคู่ก็เปย์คู่นะ ไม่อยากให้คู่หึงหวงนะคะ เปย์กันใหญ่เลยพี่สิงห์เดือนนี้นะคะ น่าจะใช้เงินเยอะ เงินเข้ามาเยอะก็ใช้เยอะนะคะ ทั้งเจ็ดเหรียญ ทั้ง <laughs> เด็กถือเหรียญ ทั้งสี่เหรียญนะคะ อ่ะ ขอดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะ อืม สองถ้วยค่ะ รักกันดีเลยอะนะคะ สองไม้เท้า Judgment ค่ะ ขอ clarify Judgment หน่อย ว้าว หกไม้เท้า ความสัมพันธ์ของคนที่ยังไม่ชัดเจนกันตอนนี้นะคะ มีความรัก มีความเข้าใจต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สองถ้วย เหมือนกับว่าตรงนี้คุณเริ่มมีการคุยกันแล้วนะคะ สองไม้เท้าวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ว่าเราจะจริงจังกัน เราจะเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ เราจะแก้ปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาในความรักของเราอย่างไรบ้างนะคะ แล้วดูสิสวรรค์ก็เป็นใจ ฟากฟ้าจักรวาลก็เป็นใจ Judgment โชคชะตาของคุณนะคะ ได้เข้าข้างคุณแล้ว บางคู่ ที่อาจจะมีปัญหาอะไรยืดเยื้อยาวนานมานานแล้วเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ หกไม้เท้าค่ะ ปัญหาจะได้รับการแก้ไข แล้วมันมีความคืบหน้าในเรื่องความรักของคุณทั้งสองคนนะคะ จะได้คบกันอย่างเปิดเผยแล้ว เพราะว่าเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะ ในช่วงท้ายของเดือนแห่งความรักก็ยังมีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณจะมีความรักความเข้าใจกัน แล้วก็เปิดเผยความรักตรงนี้เนี่ยให้คนอื่นได้รู้ได้มากขึ้นนะคะ หกไม้เท้าเป็นชัยชนะ ชัยชนะจากอุปสรรคต่างๆ เช่นอาจจะเป็นพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมรับนะคะ ก็เริ่มแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ เริ่มมีความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันว่า เออ เขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะ เขาก็เหมาะสมกับลูกแล้วนะ อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ อืม ความรักโอเคเลยนะ ตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์ลืมดูเรื่องการเรียนให้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาจะแบบงง เดี๋ยวอาจารย์ขอดูการเรียนนะคะ อ๋อ ในเรื่องการเรียนนะ ใครที่คิดว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศมันขึ้น The World มานะคะ กำลังน่าจะได้รับข่าวดีเข้ามานะ อาจจะยังไม่ได้ไปในเดือนนี้ หรือมีบางคนได้ไป บางคนที่แบบว่าเขาอาจจะแบบ ดีเลย์มานานแล้วอาจจะได้ไปในเดือนนี้นะคะ แต่บางคนที่กำลังรอรับข่าวดีเนี่ย น่าจะมีข่าวดีเข้ามานะ เป็น The World เข้ามา แล้วก็เป็นลักษณะของเจ็ดเหรียญนะ บางคนเริ่มแบบเหมือนจะได้ทุนการศึกษา นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปเดือนไหนยังไงนะคะ มี Chariot เข้ามาหรือว่าเขาจะให้คุณเรียนออนไลน์ก็ไม่แน่ใจ นะคะ แต่ว่ายังไงก็ ก็ได้ทุนยังไงก็ได้เรียนต่อนะคะ แต่ว่าในช่วงปีนี้เอ่อต้องดูอีกทีนึงนะคะว่าปัญหาโควิดหรืออะไรตรงนี้มันเริ่มดีขึ้นหรือยังนะ จะได้เดินทางไหมนะคะ แต่ในบางประเทศเนี่ยอาจารย์ว่าคุณอาจจะได้ไปนะคะ อืม ตอนนี้วัคซีนอะไรก็เริ่มดีแล้วนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่ต้องลุยงานหนักโปรเจกต์อะไรนะคะ ยังเจออุปสรรคกันอยู่นะคะ ก้าวไม้เท้า แต่เหมือนมีคนเข้ามาช่วย เอ่อ ให้คำปรึกษานะคะ เด็กถือเหรียญคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนของคุณนะ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลในเรื่องของใครมีปัญหาเรื่องเงินบางทีเขาให้หยิบยืมเงินเข้ามาให้ความช่วยเหลือเราโดยที่บางทีเราแบบอาจจะไม่ต้องพูดร้องขออะไรมากมายแต่คือเขาเข้าใจ นะคะ อืม อาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องให้ตัดสินใจเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้คุณก็จะแบบค่อนข้างเหนื่อยๆกับมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ อาจารย์ว่าคุณน่าจะผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เอ่อ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจโดยเพียงลำพังนะ ปรึกษาคนอื่นๆ ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ในที่นี้ที่ปรึกษาคุณเป็น Chariot อะ น่าจะเป็นคนที่แบบ มีความเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ผู้มีประสบการณ์ มีความเป็นผู้นำ น่าจะเป็นอาจารย์ เป็นคุณพ่อ หรือใครที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปรึกษาแล้วก็จะโอเคจะดีขึ้นนะคะ อื ความรักเป็นยังไงน้องๆนักเรียนนะคะ Six of Cups นะคะ ขึ้นมานะ เรียนไปแล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้นะคะ มีแอบลุ้นนะคะกับความรัก แอบกิ๊กกักกับใครไว้นะ ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะได้กลับมาแบบกิ๊กกักกันใหม่ <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ อืม ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของความเจ้าชู้นะ แฟนเราเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าต้องดูให้ดี ระวังปัญหาหึงหวงอะไรเข้ามาด้วยนะคะ หรืออาจจะแอบทำอะไรโดยที่เราไม่รู้นะคะ พอรู้เราก็เลยแบบโกรธกันอะไรกัน <laughs> นะคะ ระวังปัญหาการทะเลาะกันตรงนี้ด้วย แต่ว่าเหมือนคุณก็จะมีกาวใจนะ แต่ถ้าเกิดมันเจอความรักที่ไม่ดียังไงเนี่ย คุณอาจจะเดินแยกออกมาจากความรักตรงนั้น แล้วหันกลับมาโฟกัสกับเรื่องการเรียนของคุณนะคะ เพราะในเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าคุณอยากจะโฟกัสกับเรื่องการเรียนหรือการทำ ทำโปรเจกต์ทำอะไรที่มันค้างๆคาอยู่เนี่ย ให้มันเสร็จไปนะคะ อ่า ทีนี้เรื่องการเรียนไปแล้วเรื่องสุขภาพ สุขภาพนะคะ อืม น่าจะมีเป็นลักษณะของความเครียดจากการพักผ่อนน้อยจากการทำงานนะคะ หรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ ไม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ปัญหาปวดสายตาล้าจากการแบบใช้คอมพิวเตอร์จากการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจอแสงสีฟ้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็โรคเครียดโรคอะไรต่างๆแบบนี้มากกว่านะคะ บางคนอาจจะคิดมากหรือนอนไม่ค่อยหลับนะ ต้องระวังนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อืม อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ความรักดีมากเลยนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของพี่สิงห์นะคะ มีการแก้ปัญหาอาจจะมีเรื่องหึงหวงอะไรเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ เอ่อ Be true to your heart นะคะ ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจกับความรู้สึกของคุณเองนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่ความรักของคู่ไหนที่คิดว่าไปกันไม่ได้ความรักไม่ดีนะคะ ก็ต้องบอกกันดีๆนะคะ อย่าไปทำหมางเมิน อย่าไปทำอะไรใส่กันนะคะ หรือถ้าเราซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะ ก็ต้องพูดความจริงกับเขา พูดความรู้สึกที่แท้จริง อย่าให้เขาเข้าใจผิดน้อยใจหึงหวงหรือคิดอะไรไปไกลนะคะ อ่ะ ขอดูอีกนิดนึง Seek Beauty อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณฝันถึงความสำเร็จนะคะ หรือคุณกำลังได้รับความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่สวยงาม คุณจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึง Love Matters ว้าว เป็นข่าวคราวจากความรักนะคะ จริงๆมีสิทธินะที่คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนโสดนะ หรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่เนี่ย The World ขึ้น Chariot ขึ้น คนรักของคุณอาจจะอยู่แดนไกลก็ได้ ส่งข่าวสารมาหาคุณนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ลืมพูดขออภัย <laughs> เดี๋ยวมีบางคนบอกว่าตั้งแต่ดู เอ่อ ช่องของอาจารย์นั้น อาจารย์นี่คือแบบว่าหนูจะได้คู่เป็นชาวต่างประเทศนะคะ หนูมีความหวังขึ้นเยอะมากเลย ไพ่มันออกมาอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็ต้องออกอย่างนี้นะ ไม่ได้ยุให้มีมีแฟนต่างชาตินะคะ เดี๋ยวหนุ่มไทยจะน้อยใจนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เองนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูให้สิ แล้วคนที่นะคะ คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของความรักนะคะ กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่เกิดวันไหน ราศีอะไร ธาตุอะไร ว้าว เป็นลัคนาราศีพิจิก สกอร์ปิโอ แมลงป่องค่ะ เมื่อกี้ลืมดูให้ ดูย้อนหลัง ดูย้อนหลัง เอ่อ ทาอุรัสนะคะ เป็นลัคนาราศีพฤษภธาตุดินนะคะ เมื่อกี้พิจิกธาตุน้ำ แอริสนะคะ เป็นธาตุไฟราศีเมษ ลัคนาราศีเมษนะคะ ธาตุไฟมาหมดเลยนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ เป็นธาตุเดียวกันกับพี่สิงห์นะคะ พี่สิงห์รักพี่สิงห์ด้วย อ่า คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ เป็น <laughs> พี่สิงห์รักพี่สิงห์จริงด้วยนะคะ สิงห์กับสิงห์รักกันเองนะคะ ลีโอ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ อันนี้ถ้าไม่มีของคุณไม่ต้องตกใจนะ อาจารย์แค่ขอดูพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาทุกราศี แล้วก็ทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวขอดูให้กับน้องอะไรอะ mermaid <laughs> น้อง mermaid จะบอกอะไรกับพี่สิงห์บ้าง Divine Magic ว้าว มันจะมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ น่าจะรอรับข่าวดีแหละนะคะ ข่าวดีเรื่องการเรียนต่อ ข่าวดีจากคนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือข่าวดีเรื่องการงานใหม่ๆ การติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือการติดต่อธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ Have faith นะคะ ต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ เชื่อมั่นในความรักนะคะ ศรัทธาที่สวยงามนะคะ จะทำให้เรามีพลังในแง่บวก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งทางบวกเข้ามาจากจักรวาลเข้ามาหาเราด้วยนะคะ Playtime ว้าว เป็นช่วงเวลาที่หลังจากมันเคร่งเครียดมันกดดันนะ ควรจะมีเวลารีแลกซ์นะคะ ได้เล่นอะไรแบบเด็กๆนะคะ เล่นกับลูก เล่นกับน้องนะคะ เล่นกับน้องหมาน้องแมวนะคะ เออ อาจจะผ่านช่วงเครียดๆมานะ เพราะนั้นในช่วงท้ายๆเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันน่าจะมีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้น แล้วควรจะรู้สึกรีแลกซ์กับมันมากๆนะคะ เฮ้ย ฉันทำได้แล้ว หลังจากที่ทุ่มเทพยายามกันมานานนะคะ เห็นไหมคะ เป็นทั้ง Chariot ตรงนี้ด้วยนะคะ เหนื่อยกับมันมานานนะคะ จะสำเร็จแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างนะ แต่ว่าเหมือนกับมันจะค่อยๆแก้ไขไปได้ แต่เรื่องดีๆความสำเร็จก็มาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกับชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ไปทีละสเต็ปแล้วนะคะ นั้นตรงนี้ เร่งมือทำนะคะ อาจารย์นรีเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์พูดผิดใช่ไหมพอดีมีหลายช่องอาจารย์เริ่มเบลอแล้วนะคะ อ่าขอบคุณมากๆนะคะ ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ